มากันง่ายครับคุณ
อีหยังกับมึงไปพออีหยังกับ
บอกหมายความว่ามึงมาล้ำเมื่อคืนนี้
มึงไปเบิ่งอยู่บ้านเด้
บ้านน้องโน้ที่ลำเนี่ย
เอาว่าแม่นอยู่บ้านหนองแวงนี่ก็สิมีติมื้อนี้
ไปนี่ก็ ไปได้เราเห็นเจียมให้น้อยเราไปดิ
ป้าดโบกสามล้อบักแห้งมึงเอ้ย ดินให้กูนำ
ทุกเดียวบ่กินดิเราดิ
<laughs> สองสองโบกสองอัน กินขี่มือบักสิบล้านก็น่ามื้อนี้มึงเปิดเพลงไว้ถ้าไผฟังนี่กูถามเนี่ยคนบ่อยู่แต่มาเปิดเพลงไว้เหนียว
โอ้ ยเป็น
โอ
ตะวัน
้ เปิดเพลงไว้ถ้าไผฟัง เอาลิ้นเปิดโซดาเลย บ่เห็นบักสิบล้านสักทีครับ มันกลายเป็นคนปลาเรียบร้อยแล้วบักสิบล้านตอนนี้ <laughs> ไฟมืดๆหน่อยนะครับ
ตามแสงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อืม
เอาถือแก้วปะเนี่ย
ถือกันเนาะ
ถือแก้วไม่ทำเลยไหมเสียเนี่ย
ลิ้น แก้วนี่ไม่กินเหล้านี่แซ่บเด้ แก้วนี่ อ๋อ แก้วแบบนี้มันมันเย็นเร็ว
เฮ้ย เอาแก้วปะ
มึงไปเอิ้นเขาเอ่ยมึงเบิ่งหน้าเขาก่อน หน้ามึงกับหน้าเขามึงเบิ่ง
โอ้ ไม่นานหรอก
เตือนกับบักสิบล้าน <laughs> กูเบิ่งแตการแต่งตัว <laughs> มึงไปเปลี่ยนเพลงแล้วกูเห็นคลิปบ่ได้อยู่นี่
เอา ไปห่อน้ำกันเหมือนหมาเขาผู้เดียวเนาะไม่ได้
<laughs> มันมาห่อหน้าน้ำกันหมดทุกคนหมาเฮามันผู้เดียวอะ
แบบกันสี่คนเนี่ยบอกเขาออกก้อนเขาออกก้อนกันเขาออกก้อนเขาหมากับเขาผู้เดียว
เออ เมื่อกี้ก็กวาดบ้าน แล้วก็เก็บแถวๆนี้จัดเรียงโต๊ะใหม่ครับเพื่อที่จะ ต้อนรับลมหนาวครับนี่
เยอะมันหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ต้อนรับลมหนาวครับตรงนี้ บรรยากาศดีขนาดเลยวะตรงนี้ไหมเอาต้นตะกบออกกับแกล้งไปอีกแบบนึงแต่ยังมือเว้นกับแกล้งเกิน
เอา กระแมนตัวเนาะ
ยังมือเว้นนี่แดดเขาทั้งนี้
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเขามาเห็ดทอนี่แล้วกันจังสีนั่นหรอก
เจ้าเสียดาย
ซุ่มเห็ดทอผักเขาคือบ่มาเห็ดในบ้านก่อนวะเนาะ
เสียดาย เอา พื้นบ้านเขาได้บ่ได้เด้อ
บ่หมายถึงว่าปิดฝาทอนี่ไหมน่าจะปิดก่อนในบ้านก่อนเนาะจังค่อยไปปิดข้างนอก
มันก็เขาก็เรียนเดียวนี้เขาเรียนฟุตบาทเดียวเนี่ยเขาเรียนฟุตบาทเดียวเนี่ย
มันหมดฝนแล้วดิน่ะ ฮะ บ่บ่บ่แม่นฟุตบาทหรอกน่าสิเฮ็ดแค่นี่แหละใส่ท่อพักน้ำท่วมมาซื้อบ่น่าเฮ็ดฟุตบาทหรอก คันเฮ็ดฟุตบาทนี่เหมาะเลยเหรอ แต่บ่แน่เด้อาจสิเฮ็ด
บ่เนี่ยแล้ว
เออ
เพราะว่าเขาเดี๋ยวไม่เนาะ พวกกันไปสิเห็นแล้ววันนี้พวกนี้กันเลย เพราะว่ามันน่ะน้ำประปาข้างนี้มันมาเนาะ
ฮะ
น้ำประปาข้างนี้มันมาเนาะจากสมพร
เออ
ใส่น้ำหนองมันบ่ข้างนี้
บ่ดิ พยาบาลประกาศหมู่นั้นกูเรียนจากที่นอนเลยพยาบาลประกาศว่าผู้ใดอยากใช้น้ำประปาภูมิภาคให้ไปลงซื้อไว้เสียหลังละ สี่พันหนึ่งร้อย บาท
เอานี่เรานี่กันนี่เรา
เพิ่นเสียมานะมานี่แหละ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปีใหม่นี่ได้ใช้แน่นอน ติไปลงซื้ออยู่เฮียนพยาบาล
ก็แม่นก็ก็ ก็ย้อนเฮ็ดอันนี้กันมันแต่ว่า
ท่อท่อน้ำบานแตกหมดเลยดิเนี่ย ท่อที่แลนน้ำขอบนี่แตกหมดเลยดินี่
ที่ที่จริงระบายลงหนองนี่มันมันมีสองตัวแต่อยู่หันตัว
เพิ่นบ่เอาลงหนองบัดนี้น้ำมันเน่าเพิ่นสิเอาลงห้วย เพิ่นเพิ่นบ่เอาลงหนองแล้วเอาลงห้วยแล้วใส่ใส่ท่อที่น้ำลงหนองอยู่ท่อซื่อๆเด้
แม่นอยู่วะ เด้
อยู่นั่นน่ะอยู่หม่องฟางเฮียมึงไปนั่นน่ะ
แม่น
พาลงไปเฮียนไอ้ไอ้ไอ้นั่นไปหั่นน่ะ โอ้ไปเฮียนไอ้แขกไปหั่นน่ะ
น้ำบ้านน้องอันมันกับ
โอ้
ห่วย บ่ห่วยบ่
ยามมึงอาบน้ำมึงอาบน้ำนี่ดิ เหม็นๆนี่ดิ
บ่แล้วผมติดประปาตะโดนเปิด
พระบาใส่
เนี่ยก็บาดาลเนี่ยก็
โอ้เจ้าบาดาลน่ะ
บาดาลแต่ว่ามัน บ่แล้วก็แหละ มาว่าน้ำปล่อย
มึงกินข้าวน้องกูป่ะเนี่ย
บ่ดอก ดีจีท่านถึง
ฮะดีกี่ป่ะตั้งถึงมึงจะไปกินซะอีก
โอ้ยบ่เล่นกันมาเดี๋ยวนี้ มันหลงเบ็ดกบบ่นี้เนี่ย
ลิ้นเหล่ากวนโบกสามล้อ
เท่าไหร่อยู่
เออ
แดงจึง เพื่อพ่อเราสีตโรแล้ว
มึงเอารถจอดไปใส่คือไม่เห็นรถมึงจะเสีย
ในบุญในดอกก็
ข้างหลังดิเอาเขาไปทางในสุดเลย
บ่ยุยุมองไฟอันดิ
กูละนึกว่ามึงไปเรียนงานอยู่ใส่
บ่เรียนเลยดิ
บ่เรียนเลย
ครับว่างั้นบอกว่าเราหักให้ว่าไป หมายความว่ามัน
ผู้ใดไปสั่งอันผู้ใดไปสั่งรถอยู่อันบางหน้าแท็กเตอร์มาบุฮิตาชิร้อยสามสิบมาสารคามนี่แหละ เขาเจ้าสั่งมาว่าจะเอามา เห็นเขาเจ้ารีวิวอยู่ เอามาใส่หน้าแรงนี่พอดีเลยนี่ คำเป็นสารคามเด้อกูบอกได้เลยเบิดรถแมคโคร
ผู้ใดก็คือว่าจะไปให้เรียนน้ำ
เออ
เปิดเพลงอยู่นี่มันคือไปฮอดทางพุ่น
มันจะบ่ไปฮอดจังได๋มีแต่มันจะเปิดเพลงกันไม่แค่นี้ไปอยู่ทงกันนั่น
บ่แม่นมันต้องไปทางวัดพุ่น
มันเปิดหน้าต่างไว้พุ่นเนาะ
บ่ได้แล้วซุมื้อบ่ได้แล้วที่บ่ได้
เขามาอยู่ใหม่ๆนี่ เขานึกว่าเนียนหลังนี้เปิดเด้ว่ามันลูกหลานเพิ่นเปิดบ่ได้แท้
เพิ่นเฮ็ดแนวกินเห็นก็ว่าเรือนหลังนั้นน่ะ
บ่ได้แท้บักนี่ล่ะเปิด มันดังไปทั้ง
เอาแต่กี้
หน้าทั้งหลัง
ล็อกห้องเลยดิ บ่ได้ล็อกห้องเลยดิ
เอ้
หันหันออกหน้าต่างไว้บ้านขออนุญาตเลยเหรอ ประกาศย้ำโซ่
โอ้กูละเงินบักสิบล้าน มึงบ่อยู่มึงก็เปิดไปให้กูฟังน่ะ
เอาว่าไปไปข้าวเดียวถือจัดซื้อน้ำแข็งซื้อเด้อ
อืม อืม เปิดให้กูฟังอย่างไหนเฮียนกูเป็นยูทูบเบอร์
เหลือจะได้มันขายเท่าไอ้เนี่ยขายอ่ะ
กูบ่มักคือหยังนี่แม่ยูทูบเบอร์บ่มักเพลงไหม กูบ่ฟังเพลงเสียเด้
โอ้คนส่งละ
มึงมึงจะไปเก็บเห็ดสิบันทอนนี่
ไปเขาใช้เบ็ดไป
โอ้ใส่เบ็ด
เปลี่ยนกับซุ้มนึงเห็นรถบนคุบได้เลยเนี่ยยศ
ผู้ใด
เด็กน้อยมันคงทีเลยเด็กน้อย
โอ้มึงไปเรียนน้ำเขาอยู่พุ่นน่ะ
แม่น
น้ำถอแก้มึงพุ่นน่ะ
บ่ได้เหลี่ยมตัวแกเด็ดหมายความว่าตัวแกหัวตะลงมา
เขาเฮ็ดรถอีหยังอยู่หั่น
มอไซค์น่ะ
อ๋อเขาซ่อมรถมอไซค์เล่นกัน
ครับ
มึงก็เลยสิไปเล่นน้ำเขา
แม่น
อืมอืมอ๋อ
มื้อคืนได้หนูสามตัว แต่ว่ายังฟังกันเอาฮอดอันเขาใส่ใจวุ่น คนแต่ว่าสามสิบคนแหละบ่รับกว่าเขา
ได้หนูคนสามสิบคนได้หนูตัวเดียว
หนูสามตัวแหละเดี๋ยวพวกสิบตัว
โอ้ยสูเฮ็ดจังได๋กินสบายสูฟักใส่หยวกกล้วยกินดิ
เอาไปว่าเขาบอกว่าบอกพริก หมดไปฮอดหมดแล้วปะนะ
โอ้มึงมาบอกพี่กลับไปฮอด หนูมาแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยอึดอยากโพด รุ่นนั่นน่ะคันคนวัยรุ่นน่ะสามสิบคนน่ะหาขาหมากินเลย บอกตรงรถคันฮอดปานนั้น
หมดแล้วรถตัวความหมดแล้ว
นอนสงคอหมาก็หมดแล้ว
ถ้าเห็นถ้าเห็นแต่เสาออกกระยอนมันเลี้ยงหนากระไดมันไปเรื่อยเลย
โอ้มึงมาเอาให้จังนี่มึงมาดักเอาในอยู่หน้าบ้านมันมาขี่ใส่ข้างรถนี่ มาดักเอาเลยนี่
ปีว่ามึงแมวลงโคกกันใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้หอตะเปียกันไหม
โอ้ กูละเงินไหล
หากินเก่งเลย
ติดเหลืองจะแท้ว่าคลิปนี้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันซื้อเด้อมันเพลงอาญาอยู่นี่บักสิบล้าน
เกิดมาเนี่ยบ่เคยได้เห็นเนี่ยเต้างับเนี่ย
ฮะ
มีหรือเต้างับงับในสีทางเนี่ย
อีหยัง
เต้างับ
มันงับจังได
งับกระดองเลยสีทาง
เต้างับได้สีทาง
เกิดมาบ่เคยเห็นแต่จะว่านี่งับ
เต้าอีหยังงับได้สีทาง
อยู่นอนท้องคอนี่
มันงับจังไดได้สีทาง
มีสุแนวนี่เด้
มันงับจังไดได้สีทาง
พับเลยกระดองนี่
โอ้กระดองพับจังไดวะ
เอาเต้าเขาเอิ้นว่าเต้างับหัวเต้าเห็นนี่เด้
มันเป็นจังไดงับสีทางเธอเคยเห็นบ่
เอา เอางับหัวงับท้ายงับกลางนี่ไหม
งับหัวงับท้ายงับข้างแบบใดวะ
แม่น หมายความว่ามันมันมันบ่หดหัวหดดากเด้
เออ
หันหันแม่นต่อบ้านเฮาสิยามนี้คนมันสิหดหัวหดดาก
เอออันนี้มันงับไปเลย
แต่ว่าอันนี้ แม่น
เป็นคือลูกบอลเนี่ย
บ่แม่นเป็นเหลี่ยมงับเลยสีทาง
มันบ่แม่นเต่าดอกนั่นมันเป็นโตอันนั้นโตอันคือ
เตา บ้าน
โตอันยังว่าที่ว่ามันจริงเลยคือลูกบอลนี่
บ้าน บ่ได้จริงได้เตาหักนี่แหละ
เต่าก็คักเนี่ย
พับได้เลยแหละกระดองเนี่ย
เขาเอิ้นว่าเต่าหยัง
เตางับ
เขาเอิ้นเต่างับ
เดิน
กูเคยแต่ยินแต่เกาเต่าง้อยล่ะ
อีนี่ยกว่าไหวเรียกความหมายน่ะ บอกก็เห็นเลย
มึงเป็นไรล่ะติสิบล้านมึงเป็นไรกันเลย
เอาบ่ได้บอกความหมายไปน้ำเขามันเห็นนะ
เออ บ่แม่นมึงเต็มถังดิแต่มึงไปเห็นน่ะดิ
เอาบ่แม่น บ่ได้บ่เล่นดิ้นเลยบ่บอกกับตัวเองอีหลี
เออ แต่มึงก็หักใหม่มากกูก็ยังว่ามึงนั่นดิ
แต่เดือนว่าเขาเจ้าทายว่าผีหลอกอันนี้ตอบว่าบ่มีดิ
อืม
อืมเพราะว่าไปผู้เดียวก็ไป
กูละเงิดมึงอยู่ดอกมีหอดเต้างับบ่เนี่ย
แต่ว่ามันมีหลี
ฮะ
มันมีหลี
โอ
เห็นกับตาเลยต้องงับนี่
้ย มามามาพี่น้องมากินข้าวเจอมทำกับข้าว
เขาว่าคนมีบุญที่จังได้เห็นพับพับได้สีสีสีทาง
ถึงไปจังเม็ดเราไปเฮ็ดนะ
โอ้ย
บักแห้งมึงไง
มัน บ่พร้อมสิบ่บ่อันนั้นดอก
มึงไปหาเห็ดแล้วมึงเลยพอสิเต้างับเดี๋ยวนี้
บ่เขาพอจับมานี่แหละครับ ผม
เดี๋ยวนี้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เขาปล่อยแล้วเอาขึ้นไปปล่อย
โอ้ยมึงทำบอกไม่กูเห็นกับตาเนี่ยมันเป็นยังไงเต้างับ
เอาเขาบ่มีคนหูว่าว่ามันงับได้ที่แรกเขาเอามากินเขามาพัดซ้ำ
มันงับเขาเลยเนี่ย
แม่น
มันงับยังไงวะเสื้อเสื้อกูจัก
หยัง
มันว่าเต้างับสีทางเลย
บ่แต่มันใจคนเนี่ย มันนี่พับเขาเองเลย
แม่นตาลายติ
พับเขาไ่เห็นโตไ่เห็นขามันเลย
พับเขาซี่ข้างพับดากพับหัวพับข้าง
บ่แม่นขามัน
เออ
พับ
พับ
ติ
เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลย
เป็นเป็นเหลี่ยมเลย
แม่น เขามาต้องงับ
มันมีอยู่ติวะ มึงไปเห็นเนี่ยเมื่อคืนมันมาเนี่ย
อยู่หลังมีเขาว่ามีสุญญอยู่หลังอันเมียมสงกรเนี่ย
งับได้คือลูกเนี่ย
งูเหลี่ยมงูเอียงเขามา
คือลูกเต๋าเลยเนี่ย
แม่น แต่มันใจคนมันงับ แต่ว่าถ้าบังคับมันมันก็บังคับ
โอ้ตายตายตายสิบล้านมึงเป็นไรหรอ
เอา ว่าได้เป็นไร ไอ้ไปฟังเรื่องเอียงก่อนเบาเรื่องกินเนื้อเกาชนิดแห่งเป็นแต่นะครับสุดยอดสุดท้ายคือเนื้อมนุษย์
<laughs> เออ เบ้อ
แต่ว่าเรื่องงูบ่กินแท้ๆล่ะ
เออ
แต่เต่านี่กินไข่กินไข่แล้ว
ที่ต้องจานด้วยกันเนี่ย
น่ะเข้าเด้อ
อ่า
เขาไปเชียร์เอาที่แรกว่าจะไม่กินละ ก็เลยก็เลยไปเล่นน้ำเขาก็เลย
มาได้สิล่ะ
เออ
เขาเลยได้อันนี้มาละ
เออ
เอามันคืองับเขาได้บางที
เออ
ก็เลยไปเบิ่งก็เลยเห็นนั่นแหละเลยได้บอก
เออเอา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 เชียร์กันได้เอา เอาเอากินกินกูเพลงมึงคักขนาดเลยเพลงมึงเนี่ย
เอาบ่ บ่เห็นกับตาบ่บ่ได้บ่บอกดิ
เอาแค่นี้คิดถึงบักสิบล้านก็ได้ดูแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าข่อยเฮียนอยู่ข้างกันกับมันของก็เห็นมันนี่แหละเทื่อแรกในรอบเดือนหนึ่งนี่ <laughs> มันไปซ้ำเต้างับละเสียงสนเสียงหยังไปเบิด
แต่ ใจใจพอกับบ่เห็นเด้อ
<laughs>
เกิดมา